1 ล้านล้าน ตัวเลขนี้มันเยอะมาก แต่มันคือตัวเลขเริ่มต้นของเรา ซึ่งอยากให้เข้าใจความจริงว่า 1 ล้านล้านวินาที เท่ากับ 32,000 ปี และตั้งแต่ตอนนี้ไปมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ บนโลกเรามีต้นไม้ 3 ล้านล้านต้น เมื่อเปรียบเทียบกับประชากรโลก 7.8 พันล้านคนแล้ว พวกเรามีจำนวนน้อยนิดไปเลยล่ะ 9 ล้านล้านกิโลเมตร เท่ากับระยะทางประมาณ 1 ปีแสง นี่เป็นระยะทางที่แสงซึ่งเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาล เดินทางใน 1 ปี และนั่นก็ไม่แม้แต่จะเข้าใกล้ดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดเลย นอกเหนือจากดวงอาทิตย์ ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วย 37 ล้านล้านเซลล์ คุณจะสูญเสียประมาณ 50-7 หมื่นล้านเซลล์ทุกวัน และพวกมันก็จะถูกแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่ กาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลซึ่งเป็นที่รู้จัก ถูกเรียกว่า IC 1101 ประกอบด้วยดวงดาวกว่า 100 ล้านล้านดวง ซึ่งเป็นจำนวนเดียวกับจุดเชื่อมประสาทในสมองของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่ามีมด1 ถึง 10,000 ล้านล้านตัวบนโลก โดยน้ำหนักรวมของพวกมันทั้งหมด พอๆกับน้ำหนักรวมของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ หากมีบางคนที่มีชีวิตอยู่ ตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้นของจักรวาล และพวกเขาทำการนับทุกๆวินาที ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาจะนับได้ประมาณ 434,000 ล้านล้านวินาที เรากล่าวถึงมดไปแล้ว ทำไมไม่นับแมลงทุกตัวในโลกบ้างล่ะ จากการประมาณการแล้ว พวกมันมีประมาณ 10 ล้านล้านล้านตัว อาศัยอยู่รอบๆตัวเรา อย่ามารุมกัดผมนะ รูบิกแบบ3x3 มีรูปแบบการเรียงที่ต่างกันถึง 43 ล้านล้านล้านรูปแบบ และบางคนก็สามารถแก้มันได้ โดยใช้เวลาน้อยกว่า 5 วินาทีเท่านั้น ถ้าคุณตั้งรหัสคอมพิวเตอร์ด้วยการพิมพ์ตัวอักษร 10 ตัว คนอื่นๆต้องใช้ความพยายามในการเดาสุ่มรหัส มากที่สุดถึง 60 ล้านล้านล้านครั้ง หากคุณเคยตัดสินใจนับเม็ดทรายทั้งหมด บนชายหาดทุกแห่งในโลก อย่าพยายามเลย มันคงกินเวลากว่า 12,000 ล้านปี เพราะพวกมันมีถึง 1,000 ล้านล้านล้านเม็ดยังไงล่ะ มีใครชอบเล่นซูโดกุไหม อย่ากังวลไปว่าจะเล่นเกมโปรดนี้จนไม่มีอะไรจะเล่นในเร็วๆนี้ เพราะรูปแบบการเรียงตัวเลขในตาราง แตกต่างกันถึง 6.7 คูณ 10 ยกกำลัง 21 รูปแบบ จักรวาลที่เฝ้าสังเกตได้ที่อยู่ห่างออกไป 93,000 ล้านปีแสง ดูเหมือนจะเป็นบ้านของดวงดาวประมาณแสนล้านล้านล้านดวง ทีนี้ลองจินตนาการดูว่า ถ้าพวกมันแต่ละดวงมีดาวเคราะห์หนึ่งดวงเป็นของตัวเอง หรือ 8 ดวงเหมือนที่พระอาทิตย์มี มันจะเป็นยังไง 6 แสนล้านล้านล้าน เป็นจำนวนอะตอมโดยประมาณใน 1 โมลของสารเคมีใด ๆ ก็ตาม จำนวนที่แน่นอนจะถูกเรียกว่าเลขอาโวกาโดร อย่าสับสนกับอะโวคาโดล่ะ 10 ยกกำลัง 24 มี0 24 ตัว ตามหลังเลขหนึ่งในระบบคอมพิวเตอร์นั้น ล้าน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 ไบต์คือยอตไบต์นั่นมันมหาศาลมากๆ ถ้าคุณถนัดคณิตศาสตร์มันอาจเป็นเรื่องน่าสนใจที่เลขยกกำลังสองที่มากที่สุดซึ่งคิดออกมาแล้วไม่มีศูนย์คือ2ยกกำลัง86หรือมีค่ามากกว่า77ล้าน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  เราพูดถึงเซลล์ในร่างกายไปแล้ว แล้วอะตอมล่ะพวกมันทั้งเล็กกว่าและเยอะกว่ามากซึ่งอะตอมใดๆก็ตามในร่างกายของคุณมีประมาณ7คูณ10ยกกำลัง27อะตอม เคยเล่นโป๊กเกอร์ไหมงั้นคุณก็น่าจะรู้ว่ามันมีชุดไพ่ที่เป็นไปได้มากกว่า21คูณ10ยกกำลัง27ชุด ในเกมที่เล่นกัน10คนถ้างั้นโอกาสที่จะชนะล่ะมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย จำนวนทั้งหมดของแบคทีเรียบนโลกนี้มีประมาณ5คูณ10ยกกำลัง30เป็นจำนวนมากกว่ามนุษย์10ยกกำลัง21เท่าและมากกว่ามด 1,000 ล้านล้านเท่า ถ้าคุณเบื่อเล่นรูบิก3คูณ3แล้วมาลองแก้รูบิกดาวอเล็กซานเดอร์สิมันมีรูปแบบการเล่นมากกว่า7คูณ10ยกกำลัง33รูปแบบซึ่งมันเป็นรูบิก12หน้าที่เล่นสนุกนะ10ยกกำลัง36มี0 36ตัวถ้าพูดถึงจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้ของ IP ภายใต้ระบบ IPv6 มันมีมากกว่าจำนวน340คูณ10ยกกำลัง36เลยล่ะ ลองเล่นรูบิกดาวแล้วใช่ไหม เยี่ยมลองรูบิกล้างแค้นดูไหมล่ะมันเป็นรูบิก4คูณ4คูณ4ที่มีจำนวนรูปแบบการเล่นที่เป็นไปได้อยู่ที่ประมาณ 7.4 คูณ 10 ยกกำลัง 45 หรือมี0ถึง45 ตัวเลยถ้าคุณสนใจก็ลองดูได้นะ หมากรุกเป็นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์และด้วยเหตุผลนี้รูปแบบการวางตัวหมากบนกระดานมีถึง 45 คูณ 10 ยกกำลัง 45 วิธีอยากลองทดสอบทั้งหมดดูไหมแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกก็เตรียมตัวไม่ได้เลยจำจำนวนอะตอมในร่างกายของคุณได้หรือเปล่าก็นะมันมีจำนวนอะตอมทั้งหมดบนโลกถึง 13 คูณ 10 ยกกำลัง 48 อะตอมและทุกๆวินาทีจำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมวลของสสารทั้งหมดในจักรวาลที่เป็นสสารทั่วไปไม่รวมสสารมืด ถูกคำนวณออกมาได้ 146 คูณ 10 ยกกำลัง 48 ตันหรือกล่าวได้ว่านี่เปรียบเสมือนวาฬสีน้ำเงิน 10 ยกกำลัง 48 ตัวเลยล่ะ ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะแต่หน่วยพลังค์เป็นเวลามาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เล็กที่สุดในจักรวาลซึ่ง 10 ยกกำลัง 60 คือตัวเลขโดยประมาณของเวลาของหน่วยพลังค์ที่เริ่มต้นตั้งแต่บิ๊กแบงจนถึงปัจจุบัน อาร์คิมิดีสนักปรัชญาชาวกรีกโบราณได้ตั้งทฤษฎีที่จะเติมทรายให้เต็มทั้งจักรวาลโดยจะต้องใช้ทรายถึง 10 ยกกำลัง 63 เม็ดซึ่งเป็นข้อสังเกตในภายหลังว่าเขาเข้าใจว่าจักรวาลมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 2 ปีแสงเท่านั้น ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปตอนเกิดบิ๊กแบงพร้อมไพ่ 52 ใบ และเริ่มสับไพ่ทันที ในตอนนี้คุณไม่แม้แต่จะอยู่ครึ่งทางของการสับไพ่ให้อยู่ในทุกรูปแบบของตำแหน่งที่เป็นไปได้ เพราะจำนวนรูปแบบคร่าวๆอยู่ที่8คูณ10 ยกกำลัง 67 นั่นเอง เมื่อคุณมาถึงจุดที่แก้รูบิกล้างแค้นได้น้อยกว่า 1 นาทีแล้ว ผมขอท้าให้คุณลองเมกามิงส์ มันคือรูบิก 12 หน้า เหมือนรูบิกอเล็กซานเดอร์ แต่จำนวนรูปแบบการเล่นที่เป็นไปได้อยู่ที่ 101คูณ10 ยกกำลัง 66 ซึ่งมากกว่าอย่างเทียบไม่ได้เลย แก้รูบิกอันที่แล้วได้แล้วเหรอ จะว่ายังไงดี นี่คืออีกหนึ่งรูบิกที่อยากให้คุณลอง มันมีชื่อว่าลูกบาศก์ศาสตราจารย์ ที่เป็นรูบิกแบบ5คูณ5ซึ่งทำให้มีรูปแบบการเล่นเป็นจำนวนทั้งหมด 283คูณ10 ยกกำลัง 72 รูปแบบ มากกว่าของเมกามิงส์ถึงเกือบ 3 ล้านเท่า ขอให้สนุกนะ ในจักรวาลวิทยามันยังมีค่าที่ยังไม่รู้จักอยู่มากมาย ที่เรียกว่าเลขเอ็ดดิงตัน มันระบุไว้ว่าจำนวนทั้งหมดของอนุภาคมูลฐาน คือโปรตอนและอิเล็กตรอน ซึ่งในจักรวาลมีอยู่ประมาณ 100คูณ10 ยกกำลัง 78 นี่ยังไม่ได้นับนิวตรอนและโมรอนนะ ในที่สุดเราก็หลุดออกจากเลขยกกำลังหลักสิบ แล้วมาถึงจำนวนที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นสักที นั่นคือ 10 ยกกำลัง 100 จำการเติมทรายของอาร์คิมิดิสได้ไหม มันต้องใช้จักรวาล 100,000 จักรวาล ที่เหมือนกับจักรวาลที่เราเฝ้าสังเกตได้ในทุกวันนี้ เพื่อเก็บทรายจำนวน 10 ยกกำลัง 100 เมตร เตรียมสมองสำหรับการคิดอย่างจริงจังให้พร้อม 1.57 คูณ 10 ยกกำลัง 116 คือจำนวนรูปแบบที่เป็นไปได้ ในการเล่นรูบิก V6 ซึ่งเป็นรูบิกแบบ6คูณ6ยังไงล่ะ ในภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นภาษาโบราณ ที่มีต้นกำเนิดจากอินเดีย มันมีคำพิเศษของ 10 ยกกำลัง 140 อยู่ ซึ่งมีความหมายว่านับไม่ถ้วน สงสัยจังว่าทำไมต้องเป็นจำนวนนี้ด้วยนะ คุณคิดว่ารูบิก V6 นั้นยากไหม ก็มันมีรูบิก V7 ด้วยนะ คุณน่าจะรู้แหละว่ามันคือรูบิกแบบ7คูณ7ซึ่งมีรูปแบบการเล่นเป็นจำนวน 10 ยกกำลัง 116 ของรูบิก V6 ซึ่งบวกเลขยกกำลังเพิ่มไปอีก 44 กลายเป็น 10 ยกกำลัง 160 ยังไงล่ะ หมากรุกเป็นเหมือนเกมเด็กเล่นไปเลย เมื่อเทียบกับเกมของจีนอย่างโกะ รูปแบบของตัวหมากกลมๆสีขาวและดำ ซึ่งต้องวางบนกระดานนั้น มีจำนวนถึง 10 ยกกำลัง 170 รูปแบบทีเดียว แต่เมื่อนำเกมโกะมาเปรียบเทียบกับเกมอย่าง Scrabble ช่องของเกมคำศัพท์ที่เป็นที่นิยมนี้ สามารถจัดเรียงตัวอักษรตำแหน่งต่างๆ ได้เป็นจำนวนถึง 10 ยกกำลัง 181 รูปแบบเลยล่ะ ยังจำหน่วยพลังได้ไหม นี่เป็นอีกเรื่องเกี่ยวกับมัน 10 ยกกำลัง 186 เป็นจำนวนของปริมาณพลังในจักรวาลที่สังเกตได้ และสุดท้ายนี้จำนวนที่มากที่สุดของทั้งหมดคือ Googolplex อันยิ่งใหญ่ มันเยอะมากถึงขนาดถ้าคุณพยายามเขียนเลข0หลังจากเลข 10 ตัวแรก คุณอาจต้องใช้เวลาเท่ากับการเดินทางออกนอกเขตจักรวาลที่สังเกตได้ แต่ทว่ามันยังมีมากกว่านี้อีก มันไม่มีชื่อ แต่ถ้าอิงจากทฤษฎีของพหุภพ มีการคาดคะเนว่ามีจักรวาลอื่นแยกออกจักรวาลของเรา และหากจะเขียนตัวเลขนี้ คุณอาจต้องเขียนมันยาวข้ามจักรวาลเหล่านี้เลยล่ะ โอ้ย ปวดหัวเลย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส